กำเงินผ่อนเดือนละ 3,700 บาท ปกติเราผ่อนอะไรได้ครับ ผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือผ่อนโทรศัพท์มือถือ แต่วันนี้เงินเท่านี้คุณเป็นเจ้าของ Nissan Teana ตัวท็อป Sunroof ได้แล้ว นี่คือ Nissan Teana 250 XV ปี 2011 รถหรูอดีตราคาล้านกว่า วันนี้เหลือ 169,000 บาท ฟรีดาวน์ออกรถง่ายๆ ผ่อนยาวๆ 6 ปี ตกเดือนละ 3,772 บาทเท่านั้น หรือถ้าอยากผ่อนสั้น 4 ปี ก็แค่ 4,760 บาท ถูกมาก ราคานี้ได้อะไรบ้าง ได้นั่งเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า นุ่มเหมือนโซฟาบ้าน ได้หลังคาซันรูฟเท่ๆ ได้จอแอนดรอยด์ดู YouTube ในรถได้ ได้รถใหญ่โครงสร้างแข็งแรง ปลอดภัยกว่ารถเล็ก ได้รถไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์จบๆ พร้อมใช้งาน ใครที่เพิ่งเริ่มงาน หรืออยากหารถไว้รับส่งลูกเมียที่นั่งสบายๆ แอร์เย็นฉ่ำ คันนี้คือทางเลือกที่ฉลาดที่สุดครับ ถูกกว่านี้ก็ต้องเดินแล้วครับ หยอกๆ ทักไลน์มาวิดีโอคอลดูรถได้เลยครับ ราคานี้สภาพนี้มาไวไปไวแน่นอนครับ